พระธรรมกันดารวิถีบทที่ สิบสอง ข้อ สาม บอกเราว่าโมเสสเนี่ยถ่อมใจยิ่งกว่าใครๆในโลก แต่เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเกิดมาที่ถ่อมใจยิ่งกว่าโมเสสอีก เป็นคนที่ถ่อมใจที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก นั่นก็คือเยซูชาวนาซาเรต ฟิลิปปีบทที่สองบอกเราว่าพระองค์ทรงถ่อมตัวลงทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งมรณาบนกางเขน พระเยซูยอมเชื่อฟังพระเจ้าพระบิดาจนถึงที่สุด พระเยซูยอมถ่อมใจจนถึงที่สุด แล้วในบริบทของฟิลิปปีบทที่สองนี้เปาโลกำลังสอนชาวฟิลิปปีเกี่ยวกับเรื่องความถ่อมใจ เขาก็ให้พวกเขาดูแบบอย่างของพระเยซูในการยอมสละชีวิตบนไม้กางเขนเป็นแบบอย่างให้กับพวกเขา เหมือนกันนะครับ พระเยซูซึ่งเป็นตัวแทนที่ยอมตายเพื่อชดใช้บาปแทนพวกเรา ก็เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตด้วย คริสเตียนเราควรจะเลียนแบบพระเยซูผู้ที่ถ่อมใจที่สุดบนโลก คริสเตียนเราควรจะเลียนแบบพระเยซูผู้ที่ถ่อมใจยิ่งกว่าโมเสสอีก คือเปาโลบอกว่าอย่าทำสิ่งใดด้วยการชิงดีหรือถือดี แต่จงถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจถ่อม อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย ความถ่อมใจมีความสำคัญมากในอาณาจักรของพระเจ้า ถ้าเราเป็นสาวกของพระเยซู ถ้าเราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูนะครับ เราก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับความถ่อมใจ เมื่อเรายอมถ่อมใจลงนะครับ เรากำลังปฏิเสธที่จะให้ตัวเองเป็นศูนย์กลาง ความถ่อมใจจะยอมปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นแทนที่จะมองว่าทุกคนจะต้องมารับใช้เราอย่างเดียว ความถ่อมใจจะไม่ได้มองว่าคนอื่นเป็นคู่แข่งกับเรา แต่เราจะหาโอกาสที่จะเสริมสร้างและแสดงความรักให้กับเขา ความถ่อมใจจะทำให้เราสำนึกในพระคุณและความเมตตาที่พระเจ้ามีต่อเราในข่าวประเสริฐ และจะทำให้เราสำแดงความเมตตาและพระคุณให้กับคนอื่น ให้อภัยคนอื่น เมื่อเราจะต้องคุยกับคนอื่นในเรื่องความบาปของเขา ความถ่อมใจจะทำให้เราบอกเขาด้วยความสุภาพอ่อนโยน จริงๆแล้วนะครับ ความเย่อหยิ่งเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ ทำให้เราตาบอด ทำให้เรามองไม่เห็นความผิดบาปของตัวเอง เหมือนอย่างที่เราเห็นในลูกาบทที่ สิบแปด นะครับ ฟาริสีกับคนเก็บภาษี ฟาริสีคนนั้นนะครับ คิดว่าเขาไม่เหมือนคนอื่น เขามองไม่เห็นความผิดบาปในตัวเอง แต่เขาขาดความถ่อมใจนะครับ ความถ่อมใจจะทำให้สายตาของเขาสว่างขึ้น และเราก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเราอาศัยความถ่อมใจ เมื่อเราถ่อมใจลงต่อหน้าพระเจ้า เราก็จะมีสายตาที่สว่างขึ้นมองเห็น ข้อบกพร่องของตัวเองความผิดบาปของตัวเองสว่างขึ้น และไม่ใช่แค่นั้นนะครับแต่จะทำให้เราซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าที่ให้กับเราทางพระเยซูคริสต์มากขึ้นเช่นเดียวกัน และเมื่อนั้นนะครับเมื่อเราเข้าใจพระคุณของพระเจ้าจริงๆเมื่อเราเข้าใจ ว่าพระเยซูมาเสียสละเพื่อเรามากขนาดไหนนะอย่างที่เราเห็นในฟิลิปปีบทที่สองก็จะทำให้เรามีความเมตตากับคนอื่นอดทนกับคนอื่นแสดงความรักกับคนอื่นไม่ตั้งตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้เป็นอย่างนั้นในชีวิตของผู้เชื่อเราอยากจะหนุนใจให้พี่น้องเรา อธิษฐานขอความถ่อมใจจากพระเจ้ามากขึ้นแสวงหาความถ่อมใจทำความรู้จักกับข่าวประเสริฐเพื่อนำมาซึ่งความถ่อมใจก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับขอให้เราทุกคนเลียนแบบพระเยซูผู้ที่ถ่อมใจที่สุดในโลกขอให้เราทุกคนเดินตามรอยเท้าของพระอาจารย์ของเราที่ยอมสละชีวิตเพื่อพวกเรานะครับ